โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะวันนี้ทุกคนกลับมาอยู่ในรายการของ Knight of Star นะครับแล้ววันนี้ เหมือนเดิมครับผมเรามาอยู่ในเกมของ Steel and Flesh อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ผมก็มี challenge แปลกๆนะครับอีกแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยเรามี challenge ก็คือผมจะนำทหารนะครับยศสูงทั้งหมด 50 คน รวมทั้งพลดาบและพลธนูนะครับ โดยที่จะต้องปกป้องชาวบ้าน นะครับทั้งหมด 200 ชีวิตนะครับโดยที่จะต้องปะทะกับ โจรนะครับทั้งหมด 250 คนนะครับจะเป็นยังไงเราไปชมวิดีโอกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเค let's go
5 minutes later.
โอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในการเลือกตัวละครนะครับผมใช้ทหารนะครับของสีส้มนะครับก็คือทหารของโปแลนด์หรือว่า ทหารจากอาณาจักรสีส้มแล้วกันนะผมเรียกแบบนี้แล้วกันเนาะโอเคนะครับผมเลือกทั้งหมดนะครับมีพลดาบยศสูงนะครับทั้งหมด15นายพลหอกขั้นสูง15นายและพลธนูขั้นสูง20นาย นะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมเลือกผิด โอเคนะครับแล้วก็พลธนูนะครับยศสูงเลย20นายและชาวบ้านอีก200ชีวิตนะครับที่เราจะต้องปกป้องตอนแรกเนี่ยผมจะเลือกโจรแค่250นะครับก็เป็นโจรที่ค่อนข้างกากนะครับที่ผมเลือกมาผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่ challenge ตัวเอง นะครับมันเลยอาจจะดูน่าเบื่อเกินไปนะครับผมเลยตัดสินใจนะครับเพิ่มมาอีกขั้นหนึ่งนะครับให้เป็น500นายนะครับให้พวกเขาได้มีโล่หรือว่าอะไรนะครับจงจำไว้ว่าทหารของผมเนี่ย พลธนูนะครับมีแค่20คนเท่านั้นนะครับผมโอเคเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปชมวิดีโอกันเลยดีกว่าว่าเหตุการณ์เราจะเอาอยู่หรือเปล่าจะคุ้มกันประชาชนได้ไหมหรือจะฆ่าพวกเขาได้หรือเปล่าโอเค let's go แล้วก็ลืมไปนะครับ challenge นี้ถ้าฝั่งผมตายหมดนะครับก็เท่ากับว่าแพ้ในทันทีนะครับ แล้วพวกนี้ไม่ตายใน one hit ด้วยนะประเด็น ถ้าไม่เข้าหัวนะครับ ประตูแตกแล้ว Let's go bro Here we go again โอ้ชาวบ้านไหวไหมเนี่ยคือทหารยศสูงเราน่าจะไหวนะครับแต่ชาวบ้านนี่สิ โอเคเข้าหัว ตาย เดี๋ยวนะ เสียงเกมอาจจะดังนะครับ กราบขออภัยด้วย เอาล่ะ ดูสิจะเล็งใครดีฮะ โอ้โห กูกันเข้ามาไม่หยุดเลยเว้ย ไหวไหมเนี่ย โอ้ ถอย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  ผมต้องถอยก่อน ขอโทษนะสหาย แต่ข้าต้องไปแล้ว ผมจะไปประจำการข้างบนนะครับ ช่วยเพื่อนดีกว่า จาก 200 นะครับ ทหารเราลดลงมาจะเหลือ 100 ในทันทีนะครับ ถือว่าลดเร็วมาก บวก 50 โอ้โห เยอะเกิน <laughs> ตรงข้าม ขออยู่ด้วยเพื่อน ขอสักมุม ยิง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  มุมนี้ไม่ดู มันดูไม่โอเคเลยผมว่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมไปอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า เอาละ มันถึกเอาเรื่องนะเนี่ยพวกนี้ ตาย สวย จะบอกนะว่าทหารยศสูงเราก็ โอ้โห นั่นไง เพื่อนเรา ไม่ไหวนะครับ ต่อให้เป็นทหารยศสูง แต่ถ้าโดนลุม ตายอยู่ดี ข้าเสียใจสหาย ช่วยพวกเจ้าไว้ไม่ได้จริง คนอื่นยังยืนหยัดอยู่นะครับ ยิงเข้าไป ทุกคน ทำได้ กำลังเสริมมันมาแล้ว ผมน่าจะยิงช่วยเพื่อนได้อยู่ระยะหนึ่งนะครับ ตายซะ ตาย นั่นแหละ ตาย พวกเพื่อนบังอ่ะ แป๊บนึงนะ สหายข้าขอเปลี่ยนมุมหน่อย สวย เหลือ10ตัวเหลือ10ตัวทุกคน ช่วยกัน สวย ช่างเป็นแสน ช่างเป็นศึกที่แสนสาหัสจริงๆ ชาวบ้านนะครับตายทั้งหมด 117 คน ก็มี swordsman นะครับหรือว่าพลหอกเนี่ยก็ตายไปเยอะเหมือนกันนะครับ spear เนี่ยตายทั้งหมด 7 นาย swordsman นะครับหรือว่าพลดาบเนี่ยก็ตายไปทั้งหมด 6 นายนะครับ แล้วก็ บาดเจ็บเนี่ยก็เยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมนะ โอเค เป็นไงบ้างครับทุกคนกับ challenge ในวันนี้นะครับ กับ challenge ที่มีชื่อว่าปกป้องหมู่บ้านนะครับ จากเหล่าโจรชั่วร้ายนะ ก็ ศึกเนี่ยก็สูญเสียชาวบ้านไป100กว่าคนนะครับ ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าชาวบ้านเราเนี่ยมีทั้งหมด 200 นายนะครับ ก็เสียเกินครึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ใครที่อยากให้ผมทำ challenge อะไรก็ทักมาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์บอกได้นะครับผมนะ ก็ยอมรับเลยว่าช่วงนี้ผม หมดคลิปจริงๆนะครับ หมด challenge หรือว่าหมดไฟจริงๆนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่ ในอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ผมอานนท์กับเกม Steel and Flash ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า